สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิดาภาใจเถิน วันนี้จะมานำเสนอรายงานเรื่องสถิติศาสตร์ค่ะ สถิติหมายถึงตัวเลขที่แสดงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น สถิติที่แสดงปริมาณน้ำฝน สถิติอุบัติเหตุ สถิตินักเรียน หรือสถิติหมายถึงศาสตร์หรือหลักการและระเบียบวิธีทางสถิติที่ว่าด้วย หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล ก่อนอื่นผู้วิจัยควรศึกษาและกำหนดข้อมูลที่ใช้หรือที่สนใจเก็บรวบรวมว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งอาจกำหนดในรูปแบบบันทึกข้อมูลหรือสร้างแบบสอบถามไว้ก่อนแล้ว จึงเลือกวิธีเก็บรวบรวมข้อมูล โดยวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลมีสี่วิธีดังนี้ หนึ่ง วิธีสำมะโนครัว คือการเก็บรวบรวมข้อมูลจากทุกหน่วยของประชากร สอง วิธีสำรวจตัวอย่าง คือการเก็บรวบรวมข้อมูลจากหน่วยตัวอย่าง ซึ่งโดยทั่วไปควรอาศัยเทคนิคการสุ่มตัวอย่าง เพื่อเลือกหน่วยตัวอย่างที่เป็นตัวแทนที่ดีของประชากร สาม วิธีการทดลอง คือการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือสังเกตการณ์จากงานทดลองด้านต่างๆ ที่อาจทำในห้องปฏิบัติการหรือนอกห้องปฏิบัติการของการทดลอง สี่ วิธีเก็บรวบรวมจากทะเบียน คือการเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีผู้บันทึกรวบรวมข้อมูลไว้เสร็จแล้ว สอง การนำเสนอข้อมูล เป็นการนำผลที่ได้จากการวิเคราะห์ไปตอบคำถาม หรือปัญหาที่ตั้งไว้ในรูปแบบที่คนทั่วไปเข้าใจได้อย่างชัดเจน การนำเสนอข้อมูลอาจทำได้ในสองลักษณะใหญ่ๆ คือ การนำเสนอข้อมูลอย่างไม่เป็นแบบแผน หมายถึง การนำเสนอข้อมูลที่ไม่มีกฎเกณฑ์ หรือแบบแผนที่แน่นอนตายตัว เป็นการอธิบายลักษณะของข้อมูลตามเนื้อหาข้อมูล ที่นิยมใช้มีสองวิธี คือ การนำเสนอข้อมูลในรูปบทความหรือข้อความเรียง การนำเสนอข้อมูลในรูปบทความกึ่งตาราง สอง การนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นแบบแผน หมายถึง การนำเสนอข้อมูลที่มีกฎเกณฑ์ ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนดไว้เป็นแบบอย่าง การนำเสนอข้อมูลประเภทนี้ที่นิยมคือ การนำเสนอข้อมูลในรูปตาราง การนำเสนอข้อมูลในรูปกราฟหรือแผนภูมิ สาม การวิเคราะห์ข้อมูล หรือการหาข้อสรุปจากข้อมูล โดยการวิเคราะห์อาจทำได้ในสองระดับคือ การวิเคราะห์ข้อมูลขั้นต้น หรือสถิติเชิงพรรณนา เป็นการอธิบายลักษณะของข้อมูลในรูปของการบรรยายลักษณะทั่วไปของข้อมูล โดยจัดนำเสนอเป็นบทความ บทความกึ่งตาราง แสดงด้วยกราฟหรือแผนภูมิ ตลอดจนทำเป็นรูปแบบของข้อมูลในเบื้องต้น ให้สามารถตีความหมายของข้อมูลได้ตามความจริง การวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูง หรือสถิติอนุมาน เป็นเทคนิคที่นำข้อมูลเพียงส่วนหนึ่งไปอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลส่วนใหญ่ โดยทั่วๆไปใช้พื้นฐานความน่าจะเป็น เป็นหลักการในการอนุมานหรือทำนายไปยังกลุ่มประชากรเป้าหมาย การใช้สถิติอ้างอิงทำได้สองลักษณะคือ การประมาณค่าประชากรและการทดสอบสมมติฐาน สี่ การตีความข้อมูล เป็นขั้นตอนการนำผลการวิเคราะห์มาอธิบายให้บุคคลทั่วไปเข้าใจ เพื่อให้งานที่ศึกษาเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วไปได้ ประโยชน์ของสถิติ ประโยชน์ของสถิติมิใช่เป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้ในการช่วยตัดสินใจ และกำหนดนโยบายต่างๆ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้น เมื่อพิจารณาอีกด้านหนึ่งจะเห็นว่าสถิติเป็นเครื่องมือที่ทรงคุณประโยชน์อย่างยิ่งในการประเมินผลงานโครงการต่างๆ ที่จัดทำไปแล้ว ว่าได้ผลตามเป้าหมายที่วางไว้เพียงไร สมควรที่จะต้องปรับปรุงหรือแก้ไขโครงการนั้นๆ หรือไม่อย่างไรอีกด้วย เนื่องจากสถิติมีขอบข่ายกว้างขวาง ได้รับการนำไปใช้ประโยชน์แทบทุกแขนงวิชาการ ดังนั้น นักบริหาร นักวิชาการ หรือแม้แต่สามัญชนทั่วไป จึงควรมีความรู้ทางสถิติตามสมควร หรือตามความจำเป็น ประโยชน์ของสถิติสรุปได้คือ ด้านการวางแผนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ด้านธุรกิจ ด้านเกษตรกรรม และด้านสถิติเป็นเครื่องมือที่สำคัญยิ่งสำหรับการวิจัย ทั้งนี้เพราะข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาจากการวิจัยมีมีตัวเลขจำนวนมาก การนำสถิติมาจัดตัวเลขเหล่านั้นให้เป็นระเบียบ จะทำให้ผู้อ่านเข้าใจได้ถูกต้องตรงความจริงในเวลาอันรวดเร็ว การทำงานวิจัยเป็นการศึกษาเกี่ยวแก้ปัญหาข้อสงสัยด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์ ข้อมูลที่รวบรวมมาได้เมื่อนำมาผ่านกระบวนการทางสถิติ ก็จะทำให้นักวิจัยมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ประกอบการตัดสินใจ ประชากรหรือ population ในที่นี้คำว่าประชากรไม่ได้หมายถึงคนหรือประชากร แต่หมายถึงสิ่งที่เราสนใจอยากรู้ข้อมูล เช่น ส่วนสูงของคน คำว่าประชากรก็คือค่าส่วนสูงของคนหลายคนมากๆ ถ้าเป็นอุณหภูมิ คำว่าประชากรก็จะหมายถึงค่าที่ได้จากการวัดหลายๆ ครั้ง ในช่วงเวลานานๆ เป็นต้น ถ้าในทางสถิติ สิ่งสำคัญที่สุดหรือเป้าหมายของคนที่ใช้ความรู้ทางสถิติก็คือ ต้องการทราบหรืออธิบายคุณสมบัติต่างๆของประชากร แต่เนื่องจากในชีวิตจริงผู้ที่ใช้วิชาสถิติไม่มีวันที่จะเก็บข้อมูลของประชากรได้หมด ถ้าจะอธิบายคำว่าประชากรให้ได้ถูกต้องมากที่สุดก็คงจะต้องเป็นดังนี้ มีจำนวนมากจนไม่อาจจะเก็บข้อมูลได้หมด แน่นอนว่าหากเราจะสามารถเก็บข้อมูลได้หมด นั่นแปลว่าเราสามารถอธิบายประชากรได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น การศึกษาเรื่องน้ำหนักแรกเกิดของทารกในประเทศไทย คำว่าประชากรในการศึกษาครั้งนี้ คือน้ำหนักของทารกแรกเกิดทุกคนในประเทศไทย แน่นอนว่าจะต้องไม่มีที่สิ้นสุด เพราะจะมีทารกแรกเกิดเกิดขึ้นทุกๆวัน อีกอย่างก็คือเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ทำการศึกษาจะสามารถเก็บรวบรวมค่าน้ำหนักทารกแรกเกิดใหม่ได้ทุกคน จะต้องมีข้อจำกัดมากมาย ทั้งต้นทุนในการดำเนินการ เวลา และทรัพยากรอื่นๆ หรือถ้ายกตัวอย่างในงานทางอุตสาหกรรม วิศวกรต้องศึกษาเรื่องน้ำหนักบรรจุหนึ่งถุงของปูนซีเมนต์ คำว่าประชากรก็คือน้ำหนักบรรจุปูนซีเมนต์ทุกถุง ทั้งที่อยู่ในโกดังเก็บ ทั้งที่ส่งไปหาลูกค้าแล้ว ทั้งที่กำลังอยู่ในสายการผลิต จะเห็นได้ว่าไม่มีวันที่วิศวกรจะเก็บข้อมูลได้ทุกถุงหรอก แต่ก็มีงานบางอย่างที่จำเป็นต้องเก็บข้อมูลของประชากรทั้งหมด เช่น งานสำมะโนประชากร ซึ่งเป็นเรื่องที่ภาครัฐจำเป็นต้องมีข้อมูลของคนทุกคนในประเทศ แต่จะเห็นได้ว่ารัฐต้องใช้บุคลากร อุปกรณ์ เครื่องมือ เงิน รวมถึงทรัพยากรต่างๆ ไปอย่างมากมายกว่าจะทำได้ ข้อที่สาม ตัวอย่าง หมายถึงส่วนหนึ่งของกลุ่มประชากรที่เราสนใจ ในกรณีที่กลุ่มประชากรที่จะศึกษานั้นเป็นกลุ่มขนาดใหญ่เกินความสามารถหรือความจำเป็นที่ต้องการ หรือเพื่อประหยัดในด้านงบประมาณและเวลา สามารถศึกษาข้อมูลเพียงบางส่วนของกลุ่มประชากรได้ เมื่อเราไม่อาจจะเก็บข้อมูลของประชากรทุกตัวได้ เราจึงมีวิธีที่จะเก็บเอาเพียงบางตัว บางส่วน บางช่วงเวลาของประชากร เพื่อมาทำการวิเคราะห์ แล้วนำผลที่ได้กลับไปประมาณ หรืออธิบายถึงประชากรอีกที สมาชิกของประชากรที่เราเก็บค่ามาดังกล่าวเรียกว่าตัวอย่าง แน่นอนว่าเมื่อเราทำการศึกษาผ่านตัวอย่าง ย่อมให้ผลลัพธ์ที่ผิดพลาดไปจากค่าที่แท้จริงของประชากรบ้าง เราจึงต้องคำนึงระดับความเชื่อมั่นที่เราจะสามารถยอมรับความผิดพลาดดังกล่าว มีองค์ประกอบหลายประการที่เกี่ยวข้องกับระดับความเชื่อมั่น เช่น วิธีการเก็บตัวอย่างจากประชากร จำนวนตัวอย่างที่เก็บค่ามา แม้แต่เครื่องมือทางสถิติที่เราเลือกใช้ในการวิเคราะห์ เป็นต้น ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีแบบแผนอย่างถูกต้องในการที่จะเก็บตัวอย่าง หัวข้อที่สี่ ตัวแปร หมายถึงลักษณะบางอย่างที่เราสนใจ ค่าของตัวแปรอาจอยู่ในรูปข้อความหรือตัวเลขก็ได้ ตัวแปรคือคุณลักษณะที่เปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับความแตกต่างของบุคคล หรือกลุ่มตัวอย่าง เช่น อุณหภูมิของร่างกาย คือตัวแปรที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละบุคคล การนับถือศาสนา รายได้ อายุ ความ ความสูง ตัวแปรคุณลักษณะ ตัวแปรมีสองอย่างก็คือ หนึ่ง ตัวแปรคุณภาพ เป็นตัวแปรที่ข้อมูลไม่ใช่ตัวเลข แต่เป็นข้อมูลที่มีลักษณะเป็นการแบ่งประเภทให้เห็นถึงความแตกต่างของกลุ่มตัวอย่างแต่ละกลุ่ม เช่น ศาสนา อาชีพ สถานภาพสมรส ระดับการศึกษา สอง ตัวแปรเชิงปริมาณ เป็นตัวแปรที่ถูกวัดมีค่าเป็นตัวเลข เช่น จำนวนบุตร รายได้ คะแนนสอบ ราคาสิ่งของ หัวข้อที่ห้านะคะ ข้อมูล คือข้อเท็จจริงของสิ่งที่เราสนใจ ข้อเท็จจริงที่เป็นตัวเลข ข้อความ หรือรายละเอียด ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบต่างๆ เช่น ภาพ เสียง วิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ข้อมูลเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และความถูกต้องแม่นยำครบถ้วนขึ้นอยู่กับผู้ดำเนินการที่ให้ความสำคัญของความรวดเร็วของการเก็บข้อมูล ดังนั้นการเก็บข้อมูลจึงเป็นการเก็บรวบรวมเกี่ยวกับข้อเท็จจริงของสิ่งที่เราสนใจนั่นเอง ข้อมูลจึงหมายถึงตัวแทนของข้อเท็จจริง หรือความเป็นไปของสิ่งที่เราสนใจ ข้อมูลสถิติหมายถึงข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรือไม่เป็นตัวเลขเช่นเดียวกับข้อมูล แต่ข้อมูลสถิติจะมีจำนวนมากกว่า และสามารถนำไปเปรียบเทียบกันได้ และจะแสดงข้อเท็จจริงที่เป็นตัวเลขหรือไม่เป็นตัวเลขก็ได้ แบบเดียวกับข้อมูลแต่ต้องมีจำนวนมากเพื่อแสดงลักษณะของกลุ่ม ตัวอย่างข้อมูลที่เป็นตัวเลข เช่น จำนวนนักเรียนโรงเรียนระยองวิทยาคมมี สามพันแปดร้อยห้าสิบสาม คน ข้อมูลที่ไม่เป็นตัวเลข จากการสังเกตพบว่านักเรียนโรงเรียนระยองวิทยาคมส่วนใหญ่มาจากมาโรงเรียนสาย ข้อมูลสถิติที่เป็นตัวเลข คะแนนโดยเฉลี่ยของนักเรียนระดับชั้นม หก โรงเรียนระยองวิทยาคมคือ สองจุดหกสี่ ข้อมูลสถิติที่ไม่เป็นตัวเลข จากการสำรวจความพึงพอใจของผู้ปกครอง พบว่าร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดห้า มีความเชื่อมั่นและไว้วางใจโรงเรียนในเรื่องของการดูแลระเบียบวินัย พารามิเตอร์ หมายถึง ค่าตัวเลขที่คำนวณได้จากข้อมูลประชากรเพื่อสรุปหรือบรรยายแสดงลักษณะของประชากร เช่น ค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยของประชากร แทนด้วยสัญลักษณ์มิว ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร แทนด้วยสัญลักษณ์ซิกมาเป็นต้น ค่าสถิติ เป็นค่าตัวเลขที่คำนวณได้จากข้อมูลของกลุ่มตัวอย่าง เพื่อใช้สรุปหรือบรรยายแสดงลักษณะของกลุ่มตัวอย่าง เช่น ค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง แทนด้วยสัญลักษณ์ X bar ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มตัวอย่าง แทนด้วยสัญลักษณ์ เอส ดี ข้อมูลที่จะ นำมาใช้ศึกษาสามารถแบ่งได้หลายประเภทที่สำคัญมีดังนี้ การแบ่งประเภทข้อมูลตามแหล่งที่มา ของข้อมูลก็จะแบ่งเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง ข้อมูลปฐมภูมิ คือข้อมูลที่ได้มาจากการที่ผู้ใช้เป็นผู้เก็บข้อมูลโดยตรง ซึ่งอาจจะเก็บด้วยการสัมภาษณ์หรือสังเกตการณ์ เป็นข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด เนื่องจากยังไม่มีการเปลี่ยนรูป และมีรายละเอียดตามที่ผู้ใช้ต้องการ แต่จะต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายมาก ข้อมูลที่ได้จากการนับจำนวนรถเข้าออกมหาวิทยาลัย ในช่วงเวลา แปดโมงถึงเก้าโมง ข้อมูลจากการสัมภาษณ์นักศึกษา สอง ข้อมูลทุติยภูมิ คือข้อมูลที่ได้มาจากแหล่งข้อมูลที่มีผู้เก็บรวบรวมไว้แล้ว เป็นข้อมูลในอดีต และมักจะมีข้อมูลที่ได้ผ่านการวิเคราะห์เบื้องต้นมาแล้ว ผู้ใช้นำมาใช้ได้เลย จึงประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย บางครั้งข้อมูลทุติยภูมิจะไม่ตรงกับความต้องการ หรือมีรายละเอียดไม่เพียงพอ นอกจากนั้นผู้ใช้จะไม่ทราบถึงข้อผิดพลาดข้อมูล ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ที่นำมาใช้สรุปผลการวิจัยผิดพลาดไปด้วย เช่น สถิติการเกิดอุบัติเหตุโดยรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นข้อมูล ที่บางครั้งอาจถูกแปรรูปไปแล้ว หรือ เนื่องจากแต่เนื่องจากบางครั้งเราไม่สามารถที่จะจัดเก็บข้อมูลปฐมภูมิได้ เราจึงต้องศึกษาจากข้อมูลที่มีการเก็บรวบรวมไว้แล้ว การแบ่งประเภทของข้อมูลตามระยะเวลาที่จัดเก็บ ข้อมูลอนุกรมเวลาเป็นข้อมูลที่ ถูกเก็บรวบรวมตามลำดับเวลาที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆ เช่น จำนวนประชากรของประเทศไทยในแต่ละปี จำนวนผู้ป่วยที่เข้ารักษาโรงพยาบาลต่างๆในแต่ละปี เป็นต้น ข้อมูลอนุกรมเวลาเป็นประโยชน์ในการวิจัยระยะเวลา ยาว ทำให้ผู้ผู้วิจัย ผู้วิจัยมองเห็นแนวโน้มของเรื่องต่างๆนั้นได้ ข้อมูลตัดขวาง เป็นข้อมูลที่เก็บรวบรวมณเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้น เพื่อประโยชน์ในการศึกษาวิจัย อย่างไรก็ตามในการจัดประเภทของข้อมูลนี้ จะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการนำไปวิเคราะห์และใช้ประโยชน์ด้วย การแบ่งประเภทข้อมูลตามลักษณะของข้อมูล ข้อมูลเชิงปริมาณ คือข้อมูลที่ใช้แทนขนาดหรือปริมาณ ซึ่งวัดออกมาเป็นจำนวนที่สามารถนำใช้เปรียบเทียบกันได้โดยตรง เช่น ปริมาณการผลิตน้ำมันดิบของกลุ่มโอเปกในแต่ละปี อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของธนาคารพาณิชย์ จำนวนสมาชิกโดยเฉลี่ยของครอบครัวไทย ซึ่งแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ ข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่อง หมายถึงข้อมูลที่มีค่าเป็นตัวเลขจำนวนเต็มที่มีความหมาย เช่น จำนวนสิ่งของ จำนวนคน เป็นต้น ข้อมูลแบบต่อเนื่องหมายถึงข้อมูลที่อยู่ในรูปตัวเลขที่มีค่าได้ทุกค่าในช่วงที่กำหนดและมีความหมายด้วย เช่น รายได้ น้ำหนัก เป็นต้น ข้อมูลเชิงคุณภาพ คือข้อมูลที่ไม่สามารถวัดออกมาเป็นจำนวนได้โดยตรง แต่อธิบายลักษณะหรือคุณสมบัติในเชิงคุณภาพได้ เช่น เพศของสมาชิกในครอบครัว สถานภาพสมรสของพนักงานในบริษัทห้างร้าน หรือความคิดเห็นของประชาชน การวิเคราะห์ข้อมูลประเภทนี้ ส่วนใหญ่ทำโดยการนับจำนวนจำแนกตามลักษณะเชิงคุณภาพ เช่น นับจำนวนพนักงานที่เป็นโสด ที่สมรสแล้ว ที่หย่าร้าง และที่เป็นม่ายว่ามีอย่างละกี่คน ข้อมูลเชิงคุณภาพบางลักษณะสามารถวัดออกมาเป็นลำดับที่หรือตำแหน่งที่ได้ เช่น ความชอบวัดในรูปมากที่สุด ชอบมาก ชอบปานกลาง ชอบน้อย ไม่ชอบเลย ความคิดเห็นวัดในรูปเห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วย ไม่มีความเห็น ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ประสิทธิภาพในการดำเนินงานวัดในรูปดีขึ้นมาก ดีขึ้น คงเดิม เลวมาก เลวลงมาก หรือวัดในรูปสูง ปานกลาง ต่ำ เป็นต้น การกำหนดลำดับที่ตำแหน่งที่ของข้อมูลเชิงคุณภาพนี้ เมื่อนำข้อมูลไปวิเคราะห์จะต้องแทนลำดับที่หรือตำแหน่งที่เหล่านี้ด้วยตัวเลข เช่นให้ตัวเลขที่มีค่ามากใช้แทนลักษณะหรือความรู้สึกที่ดี ชอบมากที่สุด หรือเห็นด้วยอย่างยิ่งแทนด้วยสี่ ชอบมากหรือเห็นด้วยแทนด้วยสาม ชอบปานกลางหรือไม่มีความเห็นแทนด้วยสอง ชอบน้อยหรือไม่เห็นด้วยแทนด้วยหนึ่ง ไม่ชอบเลยหรือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งแทนด้วยศูนย์ ในกรณีที่ข้อมูลเชิงคุณภาพใดไม่สามารถวัดออกมาเป็นลำดับที่หรือตำแหน่งที่ได้ เช่น กลุ่มของนักเรียน กลุ่มนักเรียนของโรงเรียนรัฐบาลกับกลุ่มนักเรียนของโรงเรียนเอกชน หรือกลุ่มพนักงานชายกับกลุ่มพนักงานหญิง หากมีความจำเป็นต้องกำหนดเป็นจำนวนเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ด้วยวิธีทางสถิติ อาจใช้ศูนย์แทนกลุ่มนักเรียนของโรงเรียนรัฐบาล หรือกลุ่มพนักงานชาย และใช้หนึ่งแทนกลุ่มนักเรียนโรงเรียนเอกชน หรือกลุ่มพนักงานหญิง จำนวนที่ใช้แทนข้อมูลเชิงคุณภาพเหล่านี้สามารถนำไปตีความหมายในเชิงปริมาณได้ ความหมายของจำนวนที่ใช้แทนข้อมูลเหล่านี้เป็นเพียงสัญลักษณ์ที่ใช้แทนกลุ่มต่างๆเท่านั้น สถิติเชิงพรรณนา คือ การใช้สถิติเพื่ออธิบายข้อมูลที่มีอยู่ โดยไม่ได้นำไปพยากรณ์ประชากรแต่อย่างใด โดยลักษณะที่จะพรรณนาข้อมูลนั้นมีอยู่สองลักษณะได้แก่ หนึ่ง การใช้ตัวอักษรหรือตัวเลข สอง การใช้แผนภาพเพื่ออธิบาย ซึ่งมีข้อดีคือเราจะสามารถมองเห็นรูปแล้วเข้าถึงเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายกว่าการใช้อักษร ตัวอย่าง ครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนแห่งหนึ่ง อยากทราบว่านักเรียนชั้น ม สี่ เข้าใหม่ปีการศึกษานี้ ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ห้องเรียน จำนวนทั้งหมด สี่ร้อย นั้นจะมีความสามารถทางคณิตศาสตร์อยู่ในระดับใด จึงได้จัดทำข้อสอบเพื่อทำการทดสอบ แล้วให้นักเรียนทุกคนทำข้อสอบชุดเดียวกัน โดยมีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ผลปรากฏว่านักเรียนทั้งหมดที่เข้าสอบทำคะแนนได้มากบ้าง น้อยบ้าง โดยมีข้อมูลสรุปดังนี้ ผู้เข้าสอบทั้งหมด สามร้อยแปดสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นนักเรียนหญิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นนักเรียนชาย สองร้อยสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ และได้คะแนนสูงสุด แปดสิบหก คะแนน เจ็ด คน คะแนนต่ำสุด ยี่สิบสาม คะแนน สี่ คน คะแนนมากที่สุด หกสิบสี่ คะแนน หกสิบแปด คน จะเห็นได้ว่าคุณครูท่านนี้ เอาข้อมูลที่ได้มาสาธยายโดยภาพรวมให้เห็นว่าผลการสอบครั้งนี้ได้ผลอย่างไรบ้าง ไม่ได้มีการนำไปคาดการณ์อะไรเลย เราจึงเรียกว่าเป็นสถิติเชิงบรรยายหรือพรรณนา สถิติเชิงอนุมาน เป็นสถิติที่มีความสำคัญและถูกใช้มากกว่า ลักษณะที่สำคัญคือเป็นการศึกษาข้อมูลของกลุ่มตัวอย่าง แล้วนำผลไปสรุปไปประมาณหรือคาดการณ์ประชากร หรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งนี้สามารถแยกย่อยลักษณะของสถิติอนุมานได้เป็นสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง การประมาณค่าพารามิเตอร์ ค่าพารามิเตอร์คือค่าที่บ่งบอกคุณลักษณะเฉพาะของประชากร เช่น ค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งวิธีประมาณค่าพารามิเตอร์นี้ยังสามารถแบ่งได้เป็นสองวิธี คือ การประมาณค่าแบบบอกค่าเดียวหรือแบบจุดเดียว เช่น ประมาณค่าน้ำหนักเฉลี่ยของชิ้นงานทั้งหมด เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดหก กรัม โดยที่ค่าที่เราได้มานี้จะได้มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างเท่านั้น ทำให้การประมาณค่าวิธีนี้มีโอกาสคลาดเคลื่อนมาก เพราะเราเองก็ไม่สามารถรู้ค่าน้ำหนักที่แท้จริงชิ้นงานของประชากรได้ทุกตัว จากตัวอย่างเมื่อเราหาค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างได้เท่าไร เราก็จะใช้เป็นตัวประมาณค่ากลางของประชากรเลย ตัวอย่าง ครูวิชาภาษาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนแห่งหนึ่งอยากทราบว่านักเรียนม สี่ เข้าใหม่ปีการศึกษานี้ ซึ่งทั้งหมด สิบ ห้องเรียน จำนวน สี่ร้อย คน จะมีความรู้ภาษาอังกฤษอยู่ในระดับใด จึงได้จัดทำข้อสอบเพื่อทำการทดสอบ แต่ครูท่านนี้เลือกใช้วิธีสุ่มตัวอย่างนักเรียนมา ห้องละ ห้า คน รวมแล้ว ห้าสิบ คน ทำให้ แล้วให้ทำข้อสอบชุดเดียวกัน โดยมีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ผลปรากฏว่านักเรียนทั้งหมดที่เข้าสอบทำคะแนนได้ มากบ้าง น้อยบ้าง เมื่อหาค่าเฉลี่ยแล้วได้คะแนน ห้าสิบห้า คะแนน คุณครูท่านนี้ก็เลยสรุปว่า นักเรียนชั้นม สี่ ปีนี้มีความสามารถภาษาอังกฤษอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้น การประมาณค่าแบบเป็นช่วง เมื่อวิธี ประมาณค่าแบบจุดมีโอกาสผิดพลาดทั้งนี้ เพราะเมื่อเราไปเก็บตัวอย่างมาอีกกลุ่ม เมื่อหาค่าเฉลี่ยออกมาก็จะได้ไม่ตรง กับของกลุ่มตัวอย่างแรกหรอก แต่ และถ้าเราไปเก็บตัวอย่างมาหลายๆกลุ่ม ค่าเฉลี่ยของแต่ละกลุ่มก็จะเปลี่ยนไปทั้งได้มากกว่าและน้อยกว่า นั่นแปลว่าเรา เมื่อเรานำไปประมาณค่าเฉลี่ยของประชากรแต่ละครั้ง ก็จะได้ค่าไม่ตรงอยู่ดี แต่ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างหลายๆกลุ่มนั้นจะตกอยู่ในย่านๆหนึ่งเสมอ เราเรียกว่า interval ดังนั้นแทนที่เราจะบอกเป็นค่าเดียว เราก็เปลี่ยนมาบอกเป็นย่านที่ค่าพารามิเตอร์จะตกอยู่แทน แล้วเราก็คาดการณ์ได้ว่าโอกาสที่ค่าพารามิเตอร์จะอยู่ใน interval นั้น ด้วยระดับมั่นใจเท่าไหร่ ตัวอย่างเช่น คุณครูท่านเดิมจากตัวอย่างที่ผ่านมาเปลี่ยนใจแทนที่จะสรุปว่านักเรียนชั้นม สี่ ที่เข้าใหม่ปีนี้ มีความรู้ภาษาอังกฤษอยู่ในระดับ ห้าสิบห้า คะแนน ซึ่งอยู่ในระดับกลางๆ คุณครูได้วิเคราะห์ข้อมูลใหม่ โดยหาว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนที่เข้าสอบทำคะแนนได้อยู่ในช่วงใด จึงนำคะแนนของทั้ง ห้าสิบ นักเรียนมาเรียงอันดับ แล้วคัดคะแนนต่ำสุด ห้า คน และสูงสุดอีก ห้า คน รวมแล้ว สิบ คน เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อนำคะแนนของ สี่สิบ นักเรียนที่เหลือมาดูพบว่ามีคะแนนตั้งแต่ สี่สิบสอง จนถึง เจ็ดสิบหก คะแนน คุณครูท่านนี้ก็ใช้ข้อมูลนี้สรุปว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนชั้นม สี่ ที่เข้าใหม่ปีนี้มีความรู้ภาษาอังกฤษในช่วง สี่สิบสองถึงเจ็ดสิบหก คะแนน เต็มร้อยคะแนน สอง การทดสอบสมมติฐาน เมื่อเรามีความสงสัยในเรื่องใดสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราจะตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับปัญหานั้นเสียก่อน ซึ่งแท้จริงคือเราตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับประชากรแล้ว แล้วก็ทำเวลาทำการเก็บ ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างเพื่อหาข้อสรุปว่า สมมติฐานที่เราตั้งนั้น เราจะยอมรับหรือปฏิเสธ โดยมีวิธีการและรายละเอียดแยกย่อยอีกมากมาย จะเห็นว่าข้อแตกต่างของสถิติเชิงพรรณนากับอนุมานคือสถิติเชิงอนุเชิงอนุมานจะมีการนำผลที่ได้ไปกล่าวอ้างถึงประชากรจำนวนมาก ดังนั้นหากเมื่อใดก็ตามที่ผู้ใช้วิเคราะห์ข้อมูลด้วยเครื่องมือทางสถิติแล้ว ไม่ได้นำไปกล่าวอ้างเลย เราก็จะเรียกว่าเป็นการพรรณนา แม้ว่าจะไม่มีการใช้เครื่องของสถิติอนุมานก็ตาม เช่นเดียวกัน หากมีการนำผลการวิเคราะห์ไปกล่าวอ้างถึงประชากรส่วนมาก เราก็จะเรียกว่าเป็นการใช้สถิติอนุมาน แม้ว่าจะใช้กราฟหรือตัวเลขก็ตาม ดังนั้น พรมแดนของสถิติสองแบบนี้จึงไม่ได้อยู่ที่ชนิดของเครื่องมือ แต่อยู่ที่วิธีการนำผลที่ได้ไปใช้ต่อ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ